เศรษฐกิจไทยอยู่บนตะโกนการเติบโตช้า ปัจจับกับความเสี่ยงของเงินฝืดและนโยบายที่เปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเติบโตที่ชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจทำให้เศรษฐกิจโตไม่ถึง 1% ในช่วงครึ่งปีหลังถึงครึ่งแรกของปีหน้า แต่ที่น่ากังวลมากกว่าคือความเสี่ยงของเงินฝืดที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนโยบายการเงินที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มา แต่ที่น่าสนใจคือทำไม SCB EIC ถึงคาดการณ์ว่ากนง.อาจหั่นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ และนโยบายการเงินจะมีบทบาทอย่างไรในการช่วยเศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้า แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสงสัย การเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวอาจไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายในเท่านั้น แต่อาจเกี่ยวข้องกับนโยบายการค้าและภาษีของสหรัฐที่กำลังส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยอย่างมีนัยสำคัญอีกทั้งความเสี่ยงของเงินฝืดที่เพิ่มขึ้นอาจเกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเกินไปในอดีต และความสามารถในการควบคุมเงินเฟ้อที่ยังไม่เพียงพอซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป นโยบายรัฐบาลใหม่ กระตุ้นสั้นแต่ผลลัพธ์ยาว รัฐบาลใหม่ได้มีนโยบาย Quick Big Win ที่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเช่นมาตรการคนละครึ่ง plus วงเงิน 6.7 หมื่นล้านบาท แต่ผลกระตุ้น GDP ยังจำกัด เนื่องจากวงเงินจัดสรรจากงบประมาณโครงการอื่นไม่ได้เป็นเม็ดเงินใหม่ นอกจากนี้บางส่วนของมาตรการอาจรั่วไหลออกจากระบบเศรษฐกิจ เช่นใช้จ่ายซื้อสินค้านำเข้า หรือใช้จ่ายให้ร้านค้าเข้าร่วมโครงการที่อยู่นอกระบบภาษีซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและควรติดตามผลลัพธ์ในอนาคต คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านโยบายการเงินของกนง.จะมีผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรในระยะข้างหน้า และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าความเสี่ยงของเงินฝืดกำลังเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน ชวนให้แสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์